ซื้อประกันสุขภาพทั้งทีทำไมต้องมีส่วนร่วมจ่ายด้วยหรือว่า Copayment มีลูกค้าโทรเข้ามาสอบถามผมเยอะมากตั้งแต่ที่ผมไปออกรายการวิทยุแล้วมีคนแชร์ Facebook ไปเนี่ยก็คือเป็นรายการวิทยุของแห่งหนึ่งของต่างจังหวัดนะครับเขาก็เชิญผมไปเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของ Copayment พอไลฟ์จบปุ๊บออกรายการวิทยุจบปุ๊บเนี่ยลูกค้าผมโทรมาถามเยอะมากโอ้น้องเบสแล้วของพี่เนี่ยจะต้องมีส่วนร่วมจ่ายไหมอะไรอย่างเงี้ยเอาล่ะใจเย็นๆเดี๋ยววันนี้ผมมาสรุปย่อยให้ฟังว่ามีกฎเกณฑ์เงื่อนไขอะไรบ้างสำหรับการซื้อประกันสุขภาพ แต่ว่าต้องมีส่วนร่วมจ่ายหรือว่า Copayment ด้วยมาฟังกันครับ ทำไมถึงต้องมี Copayment มาในช่วงของปีนี้ต้องย้อนความกลับไปเมื่อสักประมาณ 5 ปีหรือว่านานกว่านั้น ต้องบอกว่าในเรื่องของการ เคลมสุขภาพของคนไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่วงของโควิดหรือว่าก่อนโควิดเนี่ยมีอัตราการเคลมเยอะมาก ภาษาทางประกันเขาเรียกว่าเกิดการ loss claim หรือว่าเคลมเยอะจนเกินไปบางเคสเนี่ยก็เป็นการเคลมที่ ไม่เป็นความจำเป็นในเรื่องของทางการรักษาสามารถรักษาตัวอยู่ที่บ้านได้อะไรอย่างเงี้ยพอมารักษาตัวในโรงพยาบาลเยอะใช่ไหมครับในเรื่องของค่าใช้จ่ายในโรงพยาบาลเราก็รู้อยู่แล้วว่าค่อนข้างสูง บางทีก็สูงมากๆเจอชาร์จมากๆเลย แต่ว่าลูกค้ามีประกันสุขภาพก็ต้องการใช้บริษัทประกันก็ต้องมีการอนุมัติในเรื่องของการเคลมขึ้นไป แต่ มีผลกระทบต่อผู้คนลูกค้าที่ไม่ได้ซื้อประกันไงครับ คือสมมุติว่ายกตัวอย่างมีประชาชนอยู่ที่ 30% ใน 100%นะ 30%เนี่ยเคลมเยอะมาก เป็นการเคลมที่ไม่มีความจำเป็นทางการรักษาแหละ แต่ว่าอีก 70%เนี่ยไม่ค่อยเคลมเลยมีประกันสุขภาพนะ ซื้อไว้เอาให้อุ่นใจ แต่ไม่ได้เคลม มันเกิดผลกระทบอย่างหนึ่งคือทำให้ในเรื่องของการเพิ่มเบี้ยในปีต่อมาเห็นไหมครับ เกิดผลกระทบในเรื่องของบุคคลที่เขาไม่ค่อยซื้อประกันไม่ค่อยมีการเจ็บปวดสักเท่าไหร่ แล้วถ้าใครที่เคลมเยอะล่ะครับ พอเคลมเยอะเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ถูกยกเลิกในปีต่อมาเนื่องจากว่าเคลมเยอะเคลมที่ไม่มีสาเหตุทางความจำเป็นทางการรักษา เลยถูกยกเลิกกรมธรรม์ก็มาบ่นมาโพสต์ต่อว่าบริษัทประกันอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นเลยมีจุดกึ่งกลางอยู่ระหว่างทั้งสองทางคือ มีกฎเกณฑ์เงื่อนไขที่เกิดขึ้นแต่มันจะมีผลบังคับเฉพาะในเรื่องของกรมธรรม์ที่อนุมัติตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2568 เป็นต้นไป จำนะครับว่าจะมีผลกระทบเฉพาะกรมธรรม์ที่มีการอนุมัติตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2568 เป็นต้นไป ดังนั้นกรมธรรม์ที่ออกมาก่อนในนี้ หรือว่าคนที่มีประกันสุขภาพอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายหรือว่าเป็นแบบแพ็กเกจไม่ต้องกังวลครับ มีผลคุ้มครองตามปกติทุกๆการรักษาที่เกิดขึ้น ในปีนี้ไม่ได้นำไปรวมเป็นเรื่องของข้อมูลที่จะเป็นคิดส่วนร่วมจ่ายในปีหน้านะครับสำหรับคุณลูกค้าที่มีกรมธรรม์อยู่แล้วใจเย็นๆไม่ต้องตกใจนะครับ แต่ กรมธรรม์นี้จะต้องอนุมัติก่อนที่ 1 มีนาคม 2568 เรามีเวลากันเพียงแค่เดือนกว่า จนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์กรมธรรม์ต้องอนุมัตินะ ถ้าอนุมัติหลังวันที่ 1 มีนาคมเป็นต้นไปนะครับ เข้ากฎเกณฑ์เงื่อนไขการมีส่วนร่วมจ่ายทันที รีบติดต่อตัวแทนเพื่อซื้อประกันสุขภาพเหมาจ่ายกันนะครับ ประกันแบบไหนก็ได้ แต่ว่าต้องรีบซื้อเพื่อให้มีกรมธรรม์อนุมัติก่อนที่ 1 มีนาคม 2568 มาฟังเรื่องของกฎเกณฑ์เงื่อนไขบ้างว่ามีอะไรบ้างใครบ้างที่ เมื่อมีประกันสุขภาพตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2568 เข้ากับเกณฑ์เงื่อนไขมีอยู่ 3 กรณี กรณีแรกก็คือการเจ็บป่วยเล็กน้อยหรือว่าsimple disease คือ ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ไอจามก็อยากจะ admit นั่นแหละ ก็คือเรามีการให้สิทธิ์ในเรื่องของการใช้สิทธิ์นี้ ไม่เกิน 3 ครั้งต่อปี หรือว่าไม่เกิน 200% ของค่าเบี้ยประกันที่ทุกคนเนี่ยได้มีการชำระเข้าไปยกตัวอย่างนาย A เนี่ยซื้อประกันอยู่ที่ปีละ 20,000 บาท มีการเคลมทั้งสิ้นครั้งแรก 10,000 บาท ครั้ง 2 15,000 บาท ครั้ง 3 20,000 บาท เมื่อหาร 3 รวมกันแล้ว 3 ครั้งต่อปี 200% เนี่ยคิดเป็น 225% นั่นหมายความว่ามีการเคลมเกินกว่า 200% ของเบี้ยที่ชำระไป ดังนั้นในปีถัดไปครับ เตรียมตัวจ่ายทุกๆค่ารักษาที่เกิดขึ้น 30% จะมีส่วนร่วมจ่ายทันทีกรณีที่ 2 ครับ เป็นการกรณีเจ็บป่วยทั่วไป แต่ว่าไม่รวมโรคร้ายแรงและการผ่าตัดใหญ่ ผมขอย้ำว่าไม่รวมโรคร้ายแรงและการผ่าตัดใหญ่นะ มีการเคลมลักษณะนี้ 400% ของเบี้ยที่ชำระไป ยกตัวอย่างใน B เหมือนกันครับ ใน B ครับ มีการเจ็บป่วยเรื่องของ โรคทั่วไปแต่ไม่ใช่โรคร้ายแรงนะ ครั้งแรก 30,000 บาท ครั้ง 2 25,000 บาท ครั้งที่ 3 30,000 บาท รวมกันเป็น 85,000 บาท เมื่อมาหารกับเบี้ยประกัน 20,000 บาทต่อปีที่ชำระไป คิดเป็น 425% นั่นหมายความว่าเกิน 400% ของที่เขาตั้งเป้าไว้นะครับ ให้มีเรื่องของการมีส่วนร่วมจ่ายในปีถัดไปครับ ทุกๆการรักษาที่เกิดขึ้นจะถูกมีส่วนร่วมจ่ายหรือว่า co-payment อยู่ที่ 30% ทันที กรณีที่ 3 ครับ ถ้ามีการเคลมเยอะมากปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ไอจาม simple disease admit อย่างเดียวเลยนะครับ ก็คือไปหาหมอคือขอ admit หรือมีการเจ็บป่วยทั่วไปนะครับ ทั้ง 2 อย่างรวมกัน 1 กับ 2 รวมกันนะครับ เป็น 650% ในปีถัดไปครับ ในเรื่องของการรักษาที่เกิดขึ้น ลูกค้าจะต้องมีส่วนร่วมจ่ายอยู่ที่ 50% เห็นไหมครับ ถ้าเราดูแลตัวเองดีสุขภาพแข็งแรงดี ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไป admit นะครับ สามารถซื้อยาสามัญประจำบ้านกินได้เองปุ๊บเนี่ย อันนี้ก็คือจะช่วยให้เราเนี่ยได้ save ในเรื่องของการไปหาหมอแล้วก็ไม่ต้องมีส่วนร่วมจ่าย นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าเรามีการเคลมเกิน 650% ในปีนี้นะครับ ในปีหน้าเตรียมตัวจ่ายเลยครับ 50% สำหรับการมีส่วนร่วมจ่ายหรือว่า co-payment คำถามต่อมาครับไอ้ simple disease เนี่ยหรือว่า เรียกว่าอะไรนะลักษณะของ simple disease หรือว่าการเจ็บป่วยทั่วไปมีอะไรบ้าง มีข้อมูลจากสมาคมประกันชีวิตไทยที่ผมขึ้น pop up มาให้ทุกคนได้เห็น อาการไม่รุนแรงครับ ไม่ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันในระยะยาว รักษาง่ายการรักษาไม่ซับซ้อนเช่นการใช้ยาสามัญประจำบ้าน หรือวิธีการธรรมชาติหายได้เอง ในบางกรณีพบได้บ่อยเป็นโรคหรืออาการที่พบได้ทั่วไปในทุกเพศทุกวัย ตัวอย่างเช่น เวียนศีรษะไข้ไม่ระบุสาเหตุปวดหัวติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบนไข้หวัดใหญ่ภูมิแพ้กล้ามเนื้ออักเสบท้องเสียโรคกระเพาะอาหารอักเสบและกรดไหลย้อน คืออาการเหล่านี้เป็นเรื่องของ simple disease ถ้าเราดูแลตัวเองได้ เราไม่ต้อง admit เราก็จะไม่ต้องไปกังวลในเรื่องของการมีส่วนร่วมจ่ายในปีถัดไปครับ แต่ข้อดีครับหลายคนเนี่ยบอกว่าเอ้าแล้วถ้า ฉันซื้อในปีนี้แต่ว่าซื้อไม่ทันซื้อหลัง 1 มีนาคม 2568 มีข้อดีอะไรบ้างล่ะ ข้อดีมีครับ ข้อดีคือ เบี้ยประกันถูกลง 20-40% จากเบี้ยประกันที่เราจะต้องจ่าย ในปัจจุบันครับก็คือเบี้ยประกันลดลง แต่ก็ต้องแลกมากับในเรื่องของความกังวลว่าเอ๊ะฉันจะต้องมีส่วนร่วมจ่ายไหม แล้วแต่ในเรื่องของวิจารณญาณแต่ว่าสำหรับผมนะครับ ซื้อประกันทั้งทีแต่ต่อให้มีเบี้ยเพิ่มขึ้นสูงเล็กน้อยนะ เพิ่มสูงเล็กน้อย 20%ผมยอมรับได้เพราะว่าไม่ต้องมากังวลในเรื่องของการมีส่วนร่วมจ่าย แต่ถ้าใครคิดว่าตัวเองแข็งแรงดีสุขภาพแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัวอะไรก็แล้วแต่ปุ๊บเนี่ยก็ ซื้อประกันแบบใหม่ครับมีส่วนร่วมจ่ายข้อดีคือเบี้ยถูกลง แล้วก็สำหรับใครที่มีการเคลมในเรื่องของตัวโรคร้ายแรงในปีนี้นะครับโรคร้ายแรงในปีนี้โอ้โหโรคร้ายแรงเนี่ยไม่ใช่ว่ารักษาเพียงแค่ 5-6 หมื่นเป็นแสน2 แสน3 แสนอันนี้การผ่าตัด ใหญ่แล้วก็การรักษาด้วยเรื่องของโรคร้ายแรงไม่ได้นับมาเข้าเงื่อนไขในเรื่องของการมีส่วนร่วมจ่ายในปีหน้านะครับไม่ได้นับในเรื่องของการเคลมปีนี้เพื่อไปเข้ากฎเกณฑ์เงื่อนไขในปีหน้าย้ำอีกครั้งหนึ่งการผ่าตัดใหญ่หรือว่าการรักษาด้วยเรื่องของตัวโรคร้ายแรงไอ้ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยไม่เข้าเงื่อนไขที่จะมานับรวมในเรื่องของตัว Copayment ในปีหน้าในเรื่องของตัว โรคทั่วไปมีอะไรบ้างโอ้โห มันมีเยอะมากเดี๋ยวผมขอแปะ pop-up ในเรื่องของ โรคร้ายแรงที่ไม่เข้าเงื่อนไขที่จะต้องมานับรวมในเรื่องของตัว Copayment หรือว่าการมีส่วนร่วมจ่ายนะครับยกตัวอย่างที่คนไทยเป็นกันเยอะง่ายๆเลย โรคมะเร็งครับ โรคมะเร็งร้ายลุกลาม โรคกล้ามเนื้อหัวใจตาบอดโรคมะเร็งร้ายลุกลามตับวาย ภาวะโคม่าการผ่าตัดเส้นเลือดเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจโอ้โหมีหลายโรคมากเลยเดี๋ยวผมจะแปะ ข้อมูลที่ผมนำมาจาก สมาคมประกันชีวิตไทยเนี่ยให้กับทุกคนได้เห็นว่ามีโรคอะไรบ้างหรือว่าใครต้องการได้สไลด์นี้เดี๋ยวผมจะส่งให้ทุกคนจะได้อุ่นใจมั่นใจนี่คือเป็นข้อมูลกลางของทุกบริษัทจะใช้ร่วมกันนะครับนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในปี 2568 สำหรับใครที่รักสุขภาพในเรื่องของการปกป้องความเสี่ยงไม่ต้องการให้เงินในบ้านเนี่ยหายไปกับการรักษาพยาบาลเพราะว่าในเรื่องเวลาไปหาหมอปุ๊บเนี่ยเราไม่สามารถต่อรองในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลได้ค่ารักษาพยาบาลเกิดขึ้น 300,000 500,000 ล้านหนึ่งอาจจะโชคร้ายตรวจเจอโรคร้ายแรงเราไม่สามารถต่อรองในเรื่องของการรักษาการเจ็บป่วยของเราได้แต่ว่าเราสามารถปกป้องได้ในเรื่องของการใช้เบี้ยเพียงเล็กน้อยเนี่ยเพื่อไป แลกกับความอุ่นใจสำหรับค่ารักษาหมอจ่ายตั้งแต่3ล้าน10ล้าน15ล้าน70ล้าน100ล้านเราสามารถเลือกได้ว่าแผนไหนแบบไหนจะเหมาะกับเรามากที่สุดดังนั้นเลือกตรงที่เราต้องการมีคำถามครับผมสรุปคำถามมาให้ที่มีคำถามเยอะตั้งแต่ผมไปออกรายการวิทยุนะเขาถามผมแบบเยอะมากแล้วถ้าปีนี้พี่เคลมน้อยล่ะถ้าพี่เคลมน้อยเกิน 200% หรือว่าเกิน400น้อยกว่า 400% หรือต่ำกว่า 650% ในปีหน้าบริษัทเนี่ยจะคิดในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลที่เกิดขึ้นเนี่ยจะคิดการมีส่วนร่วมจ่ายหรือว่า Copayment หรือไม่บริษัทไม่คิดครับ อ้าวแล้วอันที่ 2 คือ แล้วถ้าปีนี้เคลมเยอะปุ๊บเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะเคลมเยอะหรือว่าเคลมน้อยไม่แน่ใจ ฉันจะต้องมีส่วนร่วมจ่ายในปีหน้าไหมไม่ต้องกังวลครับ ถ้าลูกค้าท่านใดเข้ากฎเกณฑ์เงื่อนไขมีส่วนร่วมจ่ายนะครับ มีกฎเกณฑ์เงื่อนไขเข้าส่วนร่วมจ่าย ทางบริษัทประกันเนี่ยจะส่งเอกสารในเรื่องของการชำระเบี้ยพร้อมใบแจ้งเตือนว่าคุณลูกค้ามี สิทธิ์โครงการ <laughs> ได้สิทธิพิเศษเข้าโครงการส่วนร่วมจ่ายในปีหน้า 30% 50% จะมีการส่งหนังสือแจ้งเตือนอย่างน้อย 15 วัน อย่างน้อย 15 วันนะครับไปให้ขึ้นอยู่กับทุกคนว่าจะต่อสัญญาประกันสุขภาพไหม แต่ว่าสำหรับผมนะ ผมต่อนะ เพราะอย่างน้อยก็อุ่นใจแหละว่าเราเนี่ยยังมีสิทธิ์เรื่องของค่ารักษาพยาบาลเพียงแต่ว่าเราก็รักษาในกฎเกณฑ์เงื่อนไขที่มีส่วนร่วมจ่ายเท่านั้นเอง แต่ว่าถ้าเราปีนี้ไม่ได้เคลมอะไรเลยล่ะ ไม่ได้เคลมเลยแล้วปีหน้าเนี่ยเราจะไปเจ็บป่วยเขาจะนับเริ่มใหม่ครับเขาจะนับเริ่มใหม่ โดยเขาจะนับเริ่มน้ำคิดเนี่ยเฉพาะในปีนั้นๆ ว่าเรามีอัตราการเคลมไปไงบ้าง เรามีอัตราการเข้ารักษาพยาบาลในโรงพยาบาลเอกชนคู่สัญญาเนี่ยเป็นไงบ้าง ถ้าเข้ากฎเกณฑ์เงื่อนไข 1 2 3 ก็ตามนั้นครับ มีส่วนร่วมจ่ายก็คือ 30% หรือ 50% ยังไงก็แล้วแต่ การดูแลสุขภาพของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เขาบอกว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐดังนั้น ถ้าเราดูแลตัวเองดีก็ไม่ต้องไปหาหมอ การซื้อประกันสุขภาพเนี่ยเป็นการซื้อความอุ่นใจ ซื้อความเสี่ยง ที่จะต้องนำเงินก้อนใหญ่ของบ้านเนี่ยไปให้กับทางโรงพยาบาล ปกป้องความเสี่ยงด้วยการซื้อประกันสุขภาพ ได้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีแล้วเราก็อุ่นใจด้วย เดี๋ยวมีคำถามเข้ามาก็สามารถถามมาทางเพจหรือว่าทาง YouTube ของทางผมได้เลย หรือว่าติดต่อสอบถามกับตัวแทนที่อยู่ใกล้บ้าน หรือว่าสำหรับท่านใดที่ต้องการสไลด์นี้ข้อมูลนี้มีทั้งหมด 7 หน้า เดี๋ยวผมจะ แปะไว้ให้ หรือว่าถ้าใครต้องการขอนะ add ไลน์มาครับ เดี๋ยวผมจะส่งเป็นไฟล์ PDF ให้ส่งเป็นไฟล์ภาพให้ ทุกคนจะได้มีความอุ่นใจมั่นใจมากขึ้นในเรื่องของการซื้อประกันสุขภาพในปีนี้ก่อนวันที่ 1 มีนาคม 2568 อุ่นใจได้อย่างแน่นอน หรือไม่ทันไม่เป็นไรช่วงนี้ยังไม่พร้อมที่จะซื้ออาจจะด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างจะต้องการไปซื้อเนี่ยหลัง 1 มีนาคม 2568 ก็ไม่เป็นไรมีกฎเกณฑ์เงื่อนไขอะไรบ้างในสไลด์ทั้งหมด 7 หน้านี้ ผมจะส่งให้นะครับสำหรับท่านใดมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับการซื้อประกันสุขภาพเหมาจ่าย แล้วก็ต้องการมีส่วนร่วมจ่ายปุ๊บเนี่ยคอมเมนต์เข้ามานะเพราะว่าทุกๆคอมเมนต์เนี่ยสามารถนำไปบอกเล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้กับสมาคม ตัวแทนประกันชีวิต แล้วก็สามารถไปบอกเล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้กับทางคปภ.ด้วย เพราะว่าผมเองเนี่ยในนามอีก การทำงานด้านหนึ่งผมทำงานกับสมาคมตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงินนะครับหรือว่าไทยฟาเนี่ย ผมก็ทำงานให้กับสมาคมนี้โดยที่ผมเนี่ยอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับผมเป็นประธานอนุกรรมการอยู่ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆข้อความที่ทุกคนส่งมาเนี่ยจะสามารถรวบรวมไปบอกผู้คนหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเอ้ยลูกค้ามี feedback เป็นอย่างนี้มีการปรับเปลี่ยนได้ไหมทุกคอมเมนต์ของทุกคนมีประโยชน์ทั้งหมดสำหรับคลิปนี้ดีมีประโยชน์โปรดแชร์ไปให้กับคนที่เรารู้จักเขาจะได้เข้าใจเรื่องของกฎเกณฑ์การซื้อประกันสุขภาพแต่ต้องมีส่วนร่วมจ่ายหรือว่า Copayment ในปีหน้าด้วยนะครับ เจอกันที่มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงสำหรับท่านใดที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็ สอบถามเข้ามาได้เลย ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ